คนกระเบนจนกระใบ
นี่ละ
จนกู คุณพิชิต
คุณพิชิต
เออคุณพิชิตเตยนาโอยหน้าบาท
แล้วมึงใครอะโดง
ไอ้ไปได้ลูกแม่กันเนาะเด้โมธุระโอยหน้าบาท
มีธุระถึงได้มาถอย
เออจืนนี่เราใช้เดิบาท
ก็กูเดินไม่ได้จะยี
ถอยพวกเองถอยเลย
ไม่ไม่ได้ให้พวกเขาถอยพวกเขาถอยใครจะตีให้มึง
อย่าโอ้อย่า
เฮ้ยไอ้บล็อกตาสีนกแก้ว
อาเพรา อาเพราเดินแล้วก็เป็ดเวนปรักเดิน
เดี๋ยวมาไอ้เคยนี่นี่นี่กูเห็นช่องร่องตรงนี้เลย
ช่องรองจะมาสตรอ
อันเคยช่องร่องแตรเองหรือเกจ้าเคลียเงือบตรอละเองได้หมดเลย วะเองจ้าจริงกี
ไอ้บ้านจ้าไอ้ตุ้มเออไอ้นี่น่าดึงจ่าเออลังลังแม่กิกเบอร์เดอมือโรยโนเต็งมุกยากบางโดงเองก็พระเอกขานะ
เพื่อนมาหาเพื่อนมาหา
แต่บอกดูเฮ้ยหน้าตาเหมือนผีดิบขโมยเชา
แม่ ค่อยอยู่มือมุกว่าเอามือกระชุดพ่อ
ไม่ต้องพูดมากเหลวไหล
เลวเลงโมทุระโอ้ยนะ
คุณนุ้ย
คุณนายไอ้บ้านตัวเฮาคุณนู่นตัวเฮาคุณนู่นจะตลอดเกิดนกเตียนโนแต่ดิ
พูดกูตกใจหมดเลย ปากมึงอีก
นกเตียนโนแต่ดิสงอมของก็
โอ้โห
โดงแดงนี่น้องรา
อ่าฮะ
อันนี้บ้านคุณ
บ้านคุณนายค่ะ
นาย
มาธุระอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
อุ้ยเสียงเพราะเลย
บาทหน่อย
ไปไงมาไงเลยจ๊ะ
สวัสดีครับคุณนายครับ
มีเมียแก่ตกมัน อยากเกอยาก
พอเถอะเดี๋ยวแบบเนี้ยมึงงำมึงงำอีกแหละ
បើឯងជ្រៀងឲ្យស្ដាប់ទេវ៉ា
นี่นี่ถ้ามึงร้องหมดคืนนี้พรุ่งนี้เช้ามีอะไรร้อง
នេះតអត់អុយរបស់ជ្រៀង
คุณนายครับ
มีธุระอะไรหรือจ๊ะ มายิ้มหวานเสีย แล้วมึงเป็นอะไร กูคุยกับแขก
ก็ความตัวมากับ
พอกูยศตำแหน่ง
มากับกุยสดับมือเบียดคอโอ้ยเนาะ
คุณนายครับ
อะไรเหรอจ๊ะ
กระผมคนนี้
นั่งกอดจ้ะนั่งกอดจ้า ไม่ต้องเกรงใจนั่งเลยจ้ะ
จ้าคุณนาย
เบียดเบียดกันก็ได้ไม่เป็นไร
อ๋อคุณนาย
ทำไม ท่าทางจะจำเรื่องไม่ได้
นาย
นั่งเบียดเบียดกันก็ได้ไม่เป็นไร ไม่ต้องเกรงใจ
จะ จะ
อืมแม่งนี่อันนี้มันไม่ได้เบียดแล้วมึงอะคบกูแล้วสดาน
คุณนายครับ อันนี้คุณนายคุณนายคุณแย้มแย้มแย้มใช่ไหมครับ
ใช่ บานแย้ม
อ๋อคุณนายบานแย้ม
เออ
คือทำมือจานมันสนามเริ่มสนามไอ้รู้แต่จ้าจ้าเอ๊ะ
คุณนายเป็นแม่ของนวลใช่ไหมครับ
ใช่ ลูกสาวฉันนวลจันทร์
นวลจันทร์
จ้า
โอ้โห
รู้จักเหรอ
ก็โอ้ยอากบายทุกคนโอ้ยสกอนจับ
โอ้
กูดีใจ
อ๋อ
เป็นแม่ของนวลจันทร์
ใช่
คุณนายครับ
มีอะไรเหรอจ๊ะ
ผมคนนี้ คุณพิชิตสวัสดีคุณนายครั
คุณพิชิต
บ ใช่ครับ
โอ้ยเป็นคุณด้วย
บ้าบุเซยดามุกไอตีมุกสำเพง
เมื่อเครื่องเรื่องอะไรเนี่ย
แล้วพูดถึงว่านะ
ที่เบอร์ปากคนนี้
นวลจันทร์น่ะ
มีอะไรคะ เบอร์เคยมุกเอตี
แม่แม่แม่
ไม่มีแม่สดาน
เขามียศตำแหน่งเป็นคุณ
ไอ้ ไอ้ก็คุณ
คุณอะไร
คุณขยี้เคียงคุณเขียวป้อง
จ้างก็ไม่ถูก
เบอร์ปาก
ในเมื่อคุณนายเป็นแม่ของนวลจันทร์เราคนนี้ขุนพิชิตจะไม่พูดพร่ำพำพร่ำพร่ำทำเพลง
จ้าพูดมาเลย
เราคนนี้รักนวลจันทร์อยากจะได้นวลจันทร์เป็นเมีย
นี่ให้ออด
มาขอนวลจันทร์โดยตรง
สาธุนี่คือจ้าฮาว
ขอดวลกันโดยตรงเลยเหรอ
ใช่
ถ้าตะกี้มาสู้คุณเองนี่จะไม่จ้าฮาว
นี่ แล้วมึงจะมาโกรธเคืองอะไรก็
เอาเถอะ
เมื่อคืนก็จะมีจ้า
เออคือว่า นวลจันทร์น่ะมีลูกมีผัวแล้วนะ
มีลูกมีเพียวมี
มีลูกมีผัวแล้วนะ เอาแม่ดีกว่าไหมจ๊ะ
ไม่ใช่เขาจะรังเกียจลูกกูไหม
โอ้ดีงา
มีลูกมีผัวไม่เป็นไร
สระอันก็ให้อายุแปดสิบปานกุนก็มีอายุสิบหกเออพี่เดิมเด้อเจ้าโอ้ยายนี่นะยายนี่นะ
แม่มึง
พอพอจะบานไปกุนก็มีอาจไปเด้อปรึงสองไห้มาสตามปรึงอายุ
ปากเหมือนมึงอะปากมึงอะ
เออเออ แล้วทีนี้มึงมึงพูดแบบนี้ ไม่ใช่กระเบิดเต้ามีกระพูดเดิมตรงแต่
ฮะ
เอายนของอันมา
โยโต้เลิกบานទេ
อุ้ย
គ្រាវកចាប់លើតូមានស្នូលវិញទេ
เม็ดอุ้ย
មានតពោះព្រីព្រីយ៉ាណា
แล้วมึงเป็นอะไรฮะมึงอยู่เฉยๆเลย
មុខលងហើម មក
อาถ้าคุณนาย
อะไรเหรอจ๊ะ
มีลูกมีผัวผมไม่สนใจ แต่ผมคุณพิชิตคนนี้รักนวลอยากจะได้นวล
โอ้ยอยากได้นวล
ใช่
ไม่รังเกียจเลยที่มีลูกมีผัวมาแล้ว
ไม่รังเกียจ
ไม่มีปัญหาจ้ะ ฉันยกให้
ยกให้
อ่าเดี๋ยวฉันจะเรียกลูกสาวฉันมานะ
เรียกมาเลย
นวล นวลเอ้ยนวล
ไอ้เด็กแต่ทดแกไอ้มันยัวเต้ยัวเลี้ยงแม่เฮา
นวล
ว่าไงจ๊ะแม่
โอ้ยแม่มีข่าวดีจะบอกลูก
ข่าวดี ข่าวดีอะไรเหรอจ๊ะ
อ้าว ข่าวอย่างดีเลยลูกเอ้ยเนี่ย เองมาเนี่ยปุ๊บ มีเรื่องดีมาปั๊บเลย
เรื่องดี
เห็นนวลไม่ได้
ผู้ชายเขาชอบ เขาอยากได้นวลมาแต่งงาน
นี่แม่
แม่เลยคิดว่าเขาอ่ะ มียศถาบรรดาศักดิ์แม่เลยยกให้เขาให้ ยกเอง
อะไรเนี่ย
ยกเองให้เขาแล้ว
อะไรเนี่ยแม่
แม่รักเองนะแม่ทำทุกอย่างเพราะเองนะ
สร้างความเสียใจให้กับหนวลจันทร์
แม่
เมื่อคุณนายบานแย้มนั้น
ทำไม
แม่ทำแบบนี้กับหนูทำไมเนี่ย
ยกหนวลจันทร์ให้เป็นเมียของ
แกบอกว่าแกจะเชื่อฟังแม่ตลอด ไม่ขัดใจแม่ แม่หวังดีกับเองนะเนี่ย อยู่กับเขาอ่ะที่ครั้นจะได้เป็นแบบคุณนาย ไม่ต้องลำบากชาติเนี่ย
ใช่
นี่ ไม่ต้องตกลงแต่งงานหรอกฉันยกให้เลย
ยกให้เลย
อ่าดูแลกันดีๆนะ รักกันให้มากๆแล้วกัน
แม่
โชคดีนะลูก
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่มีปัญหาลูกไม่มีปัญหา
มองเธอสาว เธอสวยฉันจึงได้มอง
จะมองทำไมก็ไม่รู้
อ่ามอง มองนักตรงนั้นตอนไหนจะเอาออก เฮ้ย นวลจันทร์
ว่ายังไง
จำเราได้ไหมล่ะ
ไม่อยากจำ
อ๋อใช่สิ เราไม่ใช่คนในความทรงจำของเธอนี่
ก็ใช่นะสิ
เธอ ในเมื่อแม่เธอยกเราให้เธอแล้ว ยกเธอให้เราแล้ว เธอก็เป็นเมียของเรา เป็นเมียของเราแล้วอ่ะ สวยแบบนี้ ฟิวเหมือนมาดามแบบนี้เราชอบ
ก็ได้ อยากได้ฉันเป็นเมียนะคะ
อยากได้
ฉันยอมตกลงก็ได้
ตกลง
แต่มีข้อแม้อยู่สาม
ข้อแม้ยังไงเหลามา
ข้อที่หนึ่ง รักฉันแบบใด ขอให้รัก ลูกของฉันแบบนั้น
ได้
ทำได้หรือเปล่า
ทำได้ไอ้เรื่องแค่นี้ จิ๊บจอย
และข้อที่สอง เมื่อลูกฉัน อายุครบ 20 ปีเมื่อคราใด ท่านต้องบวชให้ลูกฉัน
ต้องบวชให้ลูก
ใช่
ได้
คงไม่หนักหนาหรอกนะ
ไม่หนักหนาสาหัสเท่าไหร่ ไอ้ตั๊กแตน
และข้อสุดท้าย
โอ้ยนะเฮาไอ
จำข้อนี้ไว้ให้ดีนะ
กูเรียกมึง
เฮาอยากหิว
ว่ามา
ข้อสุดท้าย อย่าเรียกลูกของฉัน ว่าลูกคนขี้คุกจำเอาไว้
ได้ ได้ เรื่องนี้ได้ แต่ว่าลูกของเธอเอามานี่ก่อน
ทำไม
ไอเด็กคนนี้ ไอ้ตอกตอก
ไม่ได้นะ
เด็กคนนี้อะให้มึงเอาไปเลี้ยงอยู่ที่วัด
หนอ
ไปเลี้ยงที่วัด
เจ้าแม่เวียก็มาเอาเจ้าหน่อยเวิร์ดท้อง
แม่มันทำกับกู
นี่
ถ้าหากอายุไม่ครบ 20 ปี ห้ามให้มันขึ้นมาเหยียบ บนเรือนหลังใหญ่ของกูตรงนี้